สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศและทำงานต่างประเทศครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง คันหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไปอบรม เดือนกว่าครับพี่น้อง เดือนกว่าอยู่ที่กรุงเทพฯครับพี่น้อง บ่ได้เอารถไป FC หลายท่านก็สิว่าของปลอม ก็ยังไงก็อย่าลืมเบิ่งให้เด้อครับพี่น้อง ผมบ่ได้เอารถไปนำ ไปอบรมอยู่ดอนเมืองอยู่สะพานใหม่ล่ะครับพี่น้อง อาจสิอัดคลิปอยู่ในห้องหรือหยังก็ยัง ก็จังใดก็ให้กำลังใจคือเก่าเด้อ อาจสิบ่ได้อยู่เทิงรถ เดี๋ยวเขาสิว่าช่องปลอม ช่องปลอมนะ บ่ได้อยู่เทิงรถ บ่แม่นช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มาพี่น้อง หลังจากที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดติดตามสาวน้อย ติดตามหลายๆ อย่างเหตุการณ์ สาวน้อยเขามีของดีของใหม่แล้วเด้ครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องดูและติดตาม ติดตามอย่างใกล้ชิด และส่งหัวใจไปอย่างแบบ ส่งแบบ 100% 1000% ไป เอาใส่คำนี้ดีกว่า ทุกคนนี่ หัวใจดุมๆ ดุมๆ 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 เด้ เรื่องหยังครับพี่น้อง เรื่องเวทีนี่แหละ เป็นซิกเนเจอร์ใหม่ครับพี่น้อง หลังจากบ่าวแคนครับพี่น้อง ท้าวแคน พี่น้องเฮาก็เบิ่งดีแล้ว ต่อจากท้าวแคนตอนนี้คือเรื่องเวที นี่แหละครับกำลังใจครับพี่น้อง ลุ้น ลุ้นอยากให้เวทีแล้วไวๆ ไผถ่ายเวทีทุกคนนี่พร้อมแล้ว เบิ่งเวทีฮอดไสแล้ว เบิ่งเวทีนี่ นี่คือความรู้สึกไง ความรู้สึกที่เรามีไง เป็นความรู้สึกที่ทุกท่านรัก รักวงนี้ ไม่อยากให้ใครมาว่าให้วงนี้ ทุกท่านรักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เลยบ่อยากให้ไผมาว่าให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นความรู้สึกทุกท่าน แม้กระทั่งผมก็เป็น เชื่อว่าก่อนที่ผมสิมาอัดคลิปผมก็นั่งเบิ่งนะ ไลฟ์สด ช่องหลายๆ ช่อง แม้กระทั่งช่องพ่อยุทธ หลายท่านที่ถ่ายเกี่ยวกับเวที ผมสิเบิ่งว่าฮอดไสแล้ว สิแล้วทันบ่ สิแสดงแล้วบ่ สิไล่ระบบแสงสีเสียงไฟเรียบร้อยบ่ นั่นคือความสุข นั่นคือสิ่งที่เราติดตามจริงๆ เป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้อง คือนี่แหละเขาเรียกว่ารักกันจริง ถ้าคนติดตามแล้วไม่รักกันจริงจะบ่เป็นห่วงนะ สิบ่พะวง แต่ถ้าคนรักกันจริงนี่ หัวใจสิคิดนำเด้ คิดนำเวทีพี่น้อง จักสิว่าจังไหนเนาะ เนี่ยเขาว่าทำยังไงก็ได้สาวน้อยต้องปัง ทำยังไงก็ได้สาวน้อยต้องไม่อยากให้เสียชื่อเสียง ลุ้นดู ลุ้นดู นี่แหละเขาเรียกหัวใจเรามอบให้แก่กันแล้ว ระหว่าง FC กับสาวน้อยเนี่ยมอบให้แก่กันเต็มร้อยแล้ว ความรักความเมตตา ทุกคนเป็นห่วงทุกอย่างเกี่ยวกับทีมงาน ทีมงานเฮ็ดว่าเมื่อยแล้ว พวกเฮาลุ้นก็ยังเมื่อยตามเนาะ แล้วถามว่าทุกคนในทีมงานเขาก็ลุ้นนะ เมื่อเฮานั่งเชียร์นั่งให้กำลังใจนี่ก็ว่า โอ้ย ฟ้าวได้เด้อ ฟ้าวได้เด้อ กดดันเนาะ แล้วถามว่าคนที่เขาอยู่เบื้องหลังเขานั่งทำอยู่ คนแฮ่งนั่งอยู่หน้าเวที เฮ็ดแสงสีเสียงบ่ทันแล้ว เขาแฮ่งคิดหลายกว่าเฮา นี่แหละครับ แต่สุดท้ายเนี่ยหัวใจทุกดวงมอบให้แก่สาวน้อย ทุกคนส่งกำลังใจให้แก่สาวน้อย นี่แหละครับ ฮักกันอีหลี คนฮักกันแพงกันสิคิดได้ ถ้าใครรักสาวน้อยจริงๆ รักหล้าน้อยอีหลี สิเข้าใจสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะ เชื่อไหม ก็คือเรารักไง พอเรารักปุ๊บ เราก็สิทำยังไงก็ได้ ห้ามคนอื่นมาว่าให้ได้ สาวน้อยต้องปัง หล้าน้อยต้องดี วันนี้หล้าน้อยโชว์เป็นไง หล้าน้อยต้องปัง หล้าน้อยต้องดี พอหล้าน้อยทำได้ดี โชว์ได้ดี สาวน้อยทำได้ดี โชว์ได้ดี เราก็ภูมิใจ โอ้ย สุดยอด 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 FC มาเบิ่งเขาสิประทับใจสาวน้อย นี่เราก็ดีใจ เป็นความสุขนะ เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่คำว่า FC ไง คุณเชื่อไหมว่าผมอยู่มาจนอายุขนาดนี้ ผมเคยติดตามและฟังเพลงทั่วไป แต่ไม่เคยเข้าไปเป็นแบบ FC แบบจริงจังขนาดนี้ พอผมเข้ามาอยู่ผมเข้าใจเลย โอ้ นี่บ่เขาว่า FC ที่รักกันจริง ติดตามกันจริง แม้กระทั่งสมัยตะกี้อยู่คืนสู่เหย้าเนาะ โรงเรียนผมเนาะ จ้างเวียงเนาะ เวียงมาเล่นอยู่บ้านผมนะ เสร็จแล้ว FC ตามมา ผมก็งงอยู่ในใจ เขามาหยัง คือเขารักกันจริงนะ เขาก็มาโชว์ป้าย มันเป็นงานคืนสู่เหย้าโรงเรียนผมนะ โรงเรียนเก่าอยู่ร้อยเอ็ดนะ ผมก็ไป มีแบบนี้ด้วยบ่ คือแต่ก่อนบ่เข้าใจดีนะ คำว่า FC คืออะไร นี่ไง FC เขามานะ เอ้า งานคืนสู่เหย้าก็มีคนมาหลาย แต่ผมก็ตกใจไง พอฮอดปุ๊บมายกป้าย เอ้า คืนสู่เหย้าโรงเรียนผมนั่นนี่ คือมีบุคคลภายนอกมา คือแต่กี้บ่เข้าใจไง ผมก็นั่งเบิ่ง เอ้า มาหยัง คือมาเฮ็ดหยัง ต่อหลังจากนั้นมาจนถึงวันนี้ผมเข้าใจไง พอผมก้าวเข้ามาเป็น FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ผมเข้าใจแล้วไง พอเห็นบ้านฮัก พ่อฮัก แม่ฮัก เหมารถเหมาเรือขับรถเป็น 100 กิโลมา มาเชียร์ มาให้กำลังใจ มาเอาของมาฝาก โอ้ ผมก็เลยนั่งคิด เป็นจังซี่แห่งตัว ผมอยู่มา ผมเชื่อหลายๆ ท่านก็เป็นเหมือนผมนะ ติดตามศิลปินฟัง ก็ดูก็ฟังเป็นทั่วไป ไม่ได้แบบจริงจัง ใช้คำว่าไม่ได้จริงจังไง แต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบ ฟังไหมฟัง ติดตามไหมติดตาม แต่สุดท้ายแล้ว คำว่า FC จริงๆ เป็นอย่างนี้นี่เอง เอาเป็น <laughs> ผมสารภาพเดี๋ยวผมเป็นคนเว้าอีหลีเดี๋ยวเว้าตรงๆ ว่านี่ ผมก็ไม่เคยเห็นว่าเขาตั้งเวที จัดระบบแสงสีเสียงบ่ทันแล้ว ผมก็ลุ้นเด้ ลุ้น ฟ้าวแล้ว ฟ้าวแล้ว ใจจะขาดเด้ ว่ามันเจ้าของไปเฮ็ดเอง นี่คือความสุขครับพี่น้อง นี่แหละครับ สาวน้อยสิไปทัวร์คอนเสิร์ต ผมก็ไปเรียนว่าดีสิได้พ้อกัน ต้องมีผมไปครับพี่น้อง บ่งานสองงานก็ต้องไป ผมไป ผมสัญญา FC นี่ทางภาคกลางเด้อครับเด้อ หรือภาคอีสานเฮาไปทำงานอยู่ภาคกลาง ต้องเจอผม ผมสิไป เห็นจั่งใดเห็นกันก็อย่าลืมทักทายผม ผมไปแท้ เพราะว่า ผมก็สิแวะไปให้ได้ละครับพี่น้อง ไกลปานใดก็สินั่งแท็กซี่เอาดอก บ่มีรถ หรือผู้ใดอยู่แถวสายไหมนะครับพี่น้อง สายไหมแถวดอนเมือง สิไปก็เอิ้นผมไปนำก็ได้ ไอดีไลน์นั่นละ ผมขึ้นต้นนี่แหละ ทักมาเลย ไปหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไปเบิ่งนำกันบ่ ให้ติดรถไว้นำ เพราะว่ารถบ่ได้เอาไปครับพี่น้อง เพราะว่าไปกับรุ่นน้องครับ นั่งรถนำไป ประหยัดครับ ไปสามคนก็หารน้ำมันกันครับ ไปเองก็ไกลเปลืองครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่พุ้นก็บ่ค่อยได้ใช้ดอก อยู่ข้างใน ก็สิย่างเอาไปเรียนจังซี่นะ แต่ถ้าอันนี้มีก็อย่าลืมเอิ้น แต่ที่นี่อย่าลืมเด้อ บ่ได้อัดในรถก็ของแท้คือเก่าเด้อครับ เบิ่งหน้าเอาเด้อ <laughs> บ่ได้อัดในรถประมาณเดือนกว่าพุ้นแหละครับพี่น้อง นี่คือความสุขครับพี่น้อง ความสุข ผมเชื่อเลยว่า ผมไปมินิคอนเสิร์ตอยู่กรุงเทพฯครั้งแรก โอ้ย FC หลายท่านมาถ่ายรูป ผมก็ดีใจ ดีใจที่หลาย ๆ ท่านมาทักทายครับพี่น้อง ผมตั้งใจว่าสิบ่ใส่แว่นไปเด้ งานน่ะ ผมมาเห็นแสงสีเสียง โอ้ สิได้ใส่แว่นเนี่ย ตอนแรกสิว่าสิใส่คอนแทคเลนส์ไป ผมมาเห็นแสงสีเสียงแบบนี้ก็สิใส่แว่นไปคือเก่าละครับพี่น้อง นี่แหละครับ ความรักความเมตตา อยู่ไกลปานใดก็สิไป มีโอกาสผมก็สิแวะไปคือเก่าครับพี่น้อง ไปเชียร์ ไปให้กำลังใจ ไปติดตาม ผมเห็น FC ทุกท่านมา มาด้วยหัวใจ ทุกคนคือครอบครัว ส่งกำลังใจ เห็นแบบนี้แล้วมีความสุข ไปไสก็มีความสุข เห็นแล้วมีความสุข เห็นพ่อฮักแม่ฮัก ดีบ่ดี หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิไปเป็นการ์ดอยู่เด้เนาะครับพี่น้องเนาะ ไปซอยเบิ่งหล้าน้อย ไปอยู่กับพ่อฮักแม่ฮัก บ้านฮักแต่ละหลัง ไปซอยเป็นปกป้องหล้าน้อย อันใดบ่ดีก็สิกรีด เพราะว่าทางกรุงเทพฯเขากินกันเด้ เขาบ่คือบ้านเฮาเด้ นั่งมอๆแม่ๆ แต่ทางพุ้นเขายืนเต้นกินก็ม่วนกัน ก็ถ้าหยังบ่ดีผมก็สิเข้าไปนี่ซอยนั่นล่ะครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดล่ะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจ ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับผม